พอเหอะ
แน่แล้วก็เลยหนูไปซื้อร้านโถ
อ่ะ อืมนี่
เยอะช่วยหนูมั่งก็ได้หนูก็รับจากร้านเขามานั่นแหละ
เอาเร็ว อืม อ่ะเอา
เอาให้กินลงไปข้างล่างลูกเดี๋ยวมันแต่แบบนี้นะ
มา อ่าอ่ะ
ดีเอามาเลย
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยว
สามถุงห้าสิบเจ็ดถุงร้อยจ้ะ
โอ้เจ็ดตัวก็แปดได้ไหมโอ้โหซื้อข้างในแปด
ได้ค่ะได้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 เดี๋ยวหนูวิ่งไปเอามาให้ถุงครับ
เอามาเลย อันนี้อ่า
แฮะ
อ่านั่งลงอ่า
เรียกเรียกเขาไม่กล้าเข้าเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
นั่งลงอ่าอ่ามากินแล้วมากิน
เขาเรียกเขาเรียก
อ่า เห็นไหมคนตัวตัวนี้เขาให้ง่าย
ใช่พวกนี้ไม่สนจริงๆวะ
มา ตัวไหนไม่ได้กินอีก
มาเร็ว
อ่าอ่า
มาเร็ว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 
เร็ว
บางทีลูกอ่อนมันก็ไม่เข้าใกล้หรอก
อ่า
ตัวนี้ชอบกวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนตี
นี่ ขึ้นไป พระพุทธบาท พระพุทธบาทลิงมีลิงตามไหมไม่มีละไป
ถึงว่าจะเลาะป่ามาเจอข้างแก
โอ้ยล้ม อ่า
ไปหาน้ำเย็นๆกิน
โอ้ ถ้ำพุทธบาทนี่มันจะ ขึ้นชันของเขาหน่อย เดิน เดินถึงเหนื่อยเหมือนกัน อู้ อู้ โอ้ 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 อันนี้ก็จะมี มีอยู่สองถ้ำ พระ สมัยทวาราวดี ของถ้ำจีนถ้ำจามนี่ ลิงจะไม่ค่อยเยอะเหมือนกับถ้ำฝาโถ ไอ้ตรงนู้นอาจจะมีคนให้อาหารเยอะไง
ลิงก็ไม่ลิงก็ไม่ต่อสู้ไงลูกมาเลย
อ่ะบรรยากาศเขาหินปูน อืม
โกโก้
ในถ้ำนี้มีจำถ้ำนี้จะไม่มีพระนะ จะจะพบลายปูนปั้นอยู่บริเวณนี้ บริเวณนั้นก็มีนี่นะที่สังเกตลายปูนปั้น บรรยากาศ เหมือนที่วิปัสสนากรรมฐานของพระเมื่อก่อน ขลังดีมาก ทางออกไปจะมืดเลย โอ้ ตรงนี้ก็เป็น ภาพปูนปั้นทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้รับความเสียหายไปแล้ว มีสองถ้ำ นี่ก็เหมือนฝน ฝนกำลังจะมาแล้ว ต้องรีบจำลงไปกันหน่อย
ว้าวว้าวว้าว
หนูนอนดีๆ
นี่ทางลงจะค่อนข้างชันนะครับเด็กมาเกาะกันเป็นลิงเลย นี่ตอนนี้เด็กมาเกาะกันเป็นลิงเลย เด็กเฟก็เด็กทอ เมืองทอหมดแรงเหรอครับ ฮะ เด็กมาเกาะ ลิงไม่มา โอ้